สวัสดีครับ พบกันกับช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะครับ วันนี้เราจะพา มาชม คู่บ่าวสาว เป็นสปาโคลนกันนะครับ วันนี้สีดอแสนสุขก็มีสาวมาหานะครับ แฟนเขามาหานะครับ ตอนนี้กำลังพาแฟนเล่นสปาโคลนอยู่นะครับ ยังอาบอบนวดอยู่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้หลังจากที่ สาวหรือแฟนห่างหายไปนานครับหลายปี นี่แฟนเก่ามาหานะครับ นี่แฟนเก่ามาหาก็เลยพาแฟนสปาโคลนซะหน่อยครับ อันนี้คู่นี้เขามี แฟนคู่นี้เขามีลูกด้วยกันหนึ่งหนึ่งเชือกแล้วนะครับ สำหรับซีโดแสนสุขกับ พังการดานะครับ สองเชือกนี้เขามีลูกด้วยกัน หนึ่งเชือกแล้วตอนนี้ลูกเขามีอายุ สี่ปีห้าปีแล้วครับ ลูกเขาชื่อซีดอแสนคำนะครับเป็นช้างแสดงอยู่ในศูนย์พุทธศึกษานะครับ ตอนนี้เราก็จะ พาแฟนเก่าเข้ามาหา สงสัยเขาอยากมีน้องอีกเชือกนะครับ เดี๋ยว ผมจะเล่าวิธีการทับช้างคร่าวๆนะครับ ช้างนี่เป็นสัตว์ที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ กว่าเขาจะจะทับกันไม่ใช่ว่าจะ ไม่ใช่ว่าจะเอาตัวเมียเข้าหาตัวผู้แล้วจะทับเลยนะครับ ถ้าทับแบบนั้นถ้าเข้าเลยทับเลยก็ส่วนน้อย บางเชือกก็ติดบางเชือกก็แบบได้รู้ครับ แต่ถ้าทับแบบธรรมชาติก็คือแบบนี้นะครับคือปล่อยให้เขาได้เล่นอยู่ด้วยกัน ทำความคุ้นเคยได้เล่นได้ เล่นน้ำด้วยกันกินหญ้าด้วยกันอยู่ด้วยกันหยอกล้อกันไปเรื่อยครับ พอ สักพักเขาก็เกิดความรัก ต่อกันซึ่งกันและกันนะครับ พอเกิดความรักนะครับ ตัวเมียก็จะมีปฏิกิริยา คึกนะครับ คึก หรือ เขาเรียกว่าก่อนจะมีประจำเดือนนะครับ พอตัวเมียเขาเริ่มมีปฏิกิริยาตัวผู้ก็ สัมผัสกินได้ครับ พอตัวผู้สัมผัสกินได้เขาก็จะ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเมียเริ่มมีอาการอยาก ร่วมเพศแล้วนะครับ ตัวเมียก็จะไม่ดิ้นนะครับพอตัวเมียเขามี อารมณ์ทางเพศก็เขาจะไม่ดิ้นนะครับก็จะถอยก้นให้นะครับถอยก้นให้แล้วก็ ตัวผู้ก็จะขึ้นนะครับ และอีกอย่างนะครับสีดอแสนสุข ช้างเชือกนี้จะจะไม่ชอบ บังคับตัวเมียทับนะครับ คือจะเล่นอย่างนี้นะครับถ้าตัวเมีย ให้ก็จะทับนะครับถ้าตัวเมียไม่ให้ก็ไม่ทับนะครับ ครับ ตัวเมียให้ก็จะทับนะครับ อีกอย่างก็เป็นช้างที่ เลือกตัวเมียด้วยนะครับ หรือพูดง่ายๆว่าเขารอนะครับเขาเลือกสาวนะครับ ตัวไหนที่เขาไม่รักเขาไม่ชอบเขาจะไม่ทับนะครับเชือกนี้ครับ ก็เป็นช้างที่ยิงมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มรู้สึกมีอาการเริ่มรักใคร่กันแล้วนะครับ อีกสักพัก เข้าหากันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาก็จะ ทับเองนะครับตอนนี้เขายังทำสปาโคลนอยู่นะครับเล่นสปาถูเนื้อถูตัวครับ ทำความสะอาดร่างกายให้โหลๆครับกลัวสาวไม่รักนะครับ จะเป็นช้างที่เล่นตัวมากเลยนะครับ นี่ตัวเมียถอยนิ่งให้แล้วก็ ยังครับ ยังจะเล่นตัวอยู่ครับ หลังจากที่สปาโคลนเสร็จแล้วก็ กินหญ้านะครับ บำรุงกำลังนะครับ ครับ ตัวเมียก็จะเริ่มจับแก้มหยอกล้อครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามชม อี พี ต่อไปนะครับ อี พี สอง นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะให้ทั้งคู่เล่นสปาโคลนกันอยู่ก่อนนะครับ